มาเมตตาแล้ว เทวดามาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณ โปรดสัตว์แล้วอ้าวเธอประกาศไป ชื่ออะไรคุณยายนามสกุลอะไร
คุณยายชื่อนะ
ดัง ๆ
ชื่อนางเล็กภูมิใจศักดิ์ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรคุณยายมีปัญหาอะไร
คุณยาย
ตามนี้เลยนะ
ตอนนี้ค่ะ
แท้งแท้งเด็กสองคน
ค่ะ
แท้งเด็กสองคนครับ
คุณยายเขามีเด็กสองคนเหรอ
เคยเคยสาวๆค่ะค่ะลูกของเขา
ลูกของเขาอ่ะอ่าอ่าไม่เป็นไรอ่ะลูกเขาใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ รับขันมาหลายขันมากครับ
รับมาหลายขันมาก
ใครว่าเอาเพิ่ง
อ่าไม่เป็นไร
ก็จะเอาตังค์
จำไม่ได้แล้ว อายุมาก อันขณะนี้อายุแปดสิบแปดปี ปัญหาตอนนี้คือ
ก็
เจ็บ
เจ็บปวดคอปวดหัวขา
คอเจ็บที่ขา แล้วก็
ฝ่าเท้านะหนักที่สุดเลยกว่าขาขาขากระตุก
เจ็บคอหนักที่สุด
แล้ว มือนี่ชาเฉพาะกลางวัน แล้วกลางคืนกลางวันไม่ชา
มือชา แล้วสติสตังครบเปล่า
ก็
ครบ
ครบ
เรื่องเรื่องสติครบและไม่หลงเลย
ไม่หลงเลย อ่า คราวนี้อยากถามว่ามีวิญญาณอะไรที่ที่อะไรที่ส่งผลที่ทำให้เจ็บป่วยทำให้ทุกข์ทรมาน ลูกหลานรู้สึกว่า อยากจะต้องเอายายมาหาต้นเหตุเพื่อจะได้ให้ยายสงบสุขกว่านี้หน่อยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่าท่านเทวดาเชิญ
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย เอ่ยออกมา ว่าตัวเขานั่นหนามีอะไร มีเด็กใช่ไหมแล้วท่านเอ๋ย
คุณยายมีเด็กสองคน
คงจะเฉลยเด็กนั่นแหละหนา
คุณยายมีเด็กสองคน แล้วมีขันอีกสิบกว่าขัน
กุมารมีหรือเปล่าเล่าค่ะ
คุณยายไปรับกุมารมาเลี้ยงบ้างหรือเปล่า
ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมตัวกุมารไม่มี
ไม่มีค่ะ
กุมารนั่น
เออ มีแต่ขันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า มีขันกับเด็ก
แล้วเด็กเอ๋ยจะยังไงท่านเอ๋ย จะเฉลยหรือเลยกระไรหนอ หรือจะเก็บไว้ก่อนทอ หรือไรหนอกันนั่นแล
อันเนี้ยพามา ถ้าจะต้องส่งเด็กไปเกิด พวกลูกหลานไปปฏิบัติให้ยายเขาก็ไม่สามารถปฏิบัติได้แล้วใช่ไหมในเวลานี้
หมายถึงไปไปปฏิบัติธรรมอะเหรอคะ
อ่าเขาก็ต้องถือศีลให้ดวงวิญญาณแยกย้ายกันไปไง
ถือศีลแปดอะ
ตัวตัวแกถือศีลแปดได้
ตัวแทนน่ะลูกหลานน่ะ
เราทำแทนเราทำแทนคุณยายได้ไหม เราทำแทนคุณยายได้ไหม
มีเด็กสองคนท่านเทวดาแล้วก็ขันอีก นับจำนวนไม่ได้ก็ประมาณไม่เกินสิบขัน
เด็กชายหญิงหรือเปล่าท่านเอ๋ย
คุณยายมีลูกชายลูกหญิง ลูกผู้ชายหรือผู้หญิง
ที่ที่เสียนั่นเหรอคะ
เออ
ผู้ชาย
ผู้ชายโตแล้วด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ประมาณ
เจ็ดเดือน
คือ
อันนั้นอันนั้นคือ
อ่าลูกชายเจ็ดเดือนในที่หนึ่ง และอีกคนหนึ่งอ่ะ รู้ไหม
อีกคนหนึ่ง
เนี่ย
เพราะว่าครอบคนจากคนอะไรกันนี้มันแบบว่า
คือ
กินยาดองเหล้านึกว่ากินข้าวได้
เออ
คือที่แท้งแท้งออกไปอะสองครับ
ที่แท้
แต่คนเนี้ยคือคนที่เกิดมาแล้วตายอีกคนหนึ่งครับ
ก็เป็นสามดิ
ครับผม
อ๋อ
สามดวงวิญญาณครับ
ไอ้คนนั้นก็ตายก็เป็นเป็นโรคส่วนตัวข้างนอก
อ่าลูกที่โตแล้วเจ็ดเดือนแล้วมาตายหนึ่งคน
หนึ่งครับ
ลูกที่อยู่ในท้องสองคน
ครับผม
ไม่รู้ชายหญิงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่ายังเด็กมากกินยาดองเหล้าเข้าไป แล้วเด็กก็เลยออกไป
นึกว่ากินข้าวได้
อ่า
กินก็ไปเด็กมันร้อนมันออกมาเราไม่รู้
อ่าไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเอาเป็นว่าแท้งไปแล้วกันไม่รู้ตัว
แต่ก็ มันยังยังปากยังยังเล็ก
ไม่รู้ตัวสองคน แล้วก็ออกมาแล้วหนึ่งคน เป็นสามดวงวิญญาณเด็ก ลูกยายที่ตายไปแล้ว เออ
จะแก้ไขหรือเปล่าเล่าท่าน ตัวพวกเขารอบุญนั่นแหละหนา ยังทุกข์ทรมานนั่นแหละค่ะ อยากไปหนาอยากไปเกิดเช่นเขาเอ่ย
ลูกของยายอ่ะ เขาอยากจะไปเกิด เขาก็วนเวียนอยู่ในตัวยายนี่แหละทีนี้จะไปเกิดต้องถือศีลให้เขา อันนี้ก็คือพี่ไอ้นี่ไอ้พี่ไอ้นี่ใช่ไหม
น้องหนูเป็นน้องมีศักดิ์เป็นน้อง
เป็นน้องครับ มีศักดิ์เป็นน้อง
มีศักดิ์เป็นน้องเหรอเธอเกิดมาแล้วแล้วหลังจากนั้นเขามีอาน้อง
เขาเขาเป็นลูกคนที่แปด
นี่ลูก
ไม่ใช่
หนูเป็นไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เสียคือลูกคนสุดท้องคนที่แปด
ยายไม่ต้องให้เขาแล้ว
อ่าไม่เป็นไรพี่น้องนี่แหละ
พี่น้องครับ
คือถ้ายายทำได้ยายก็จะทำถ้าทำไม่ได้เนี่ย พี่น้องทำแทนได้ไหม
ทำได้แหละท่านเอ๋ย สายเลือดเอยด้วยกันนั่นแหละนะ แต่คนเป็นแม่นั่นแหละค่ะ ก็ควรจะทำด้วยนั่นแหละ
คนเป็นแม่ คนเป็นแม่ตอนนี้ยังอยู่เป็นนักบวชได้หรือเปล่า
ได้
ยังได้อยู่ อ่า ก็เอาเป็นว่าถ้าแม่ทำไม่ได้ ลูกกับหลานก็จะทำแทน ใช่ไหม
ค่ะอะไรนะ
ถ้าแม่ทำไม่ได้ ลูกกับหลานก็จะทำแทนใช่ไหม ให้ดวงวิญญาณสามดวงนี้
แล้วนอกนอกจากเด็กนี่มีมีดวงวิญญาณอื่นอีกไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาชุดเอาชุด
เดี๋ยวก่อน
เอาชุด
นี้ก่อน
ทำแทนได้ไหม
ก่อน ทำแทนได้ไหม
ถ้าจะต้องบวชเนี่ย
ต้องกลับไปปรึกษากันก่อนได้ไหมที่บ้านอ่ะเพราะว่า
อ้าว
หนูไม่หนูมีลูกเล็กไงตัวหนูเองอะ
เขาบอก
ตัวเองยังมีคดีอยู่เลยใช่ไหม
อยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ไม่หนูมีลูกเล็กมีลูกเล็กใช่
ดูเลขเล็กอ่ะ งั้นนั่นน่ะ
ทำแทนได้ไหมบวชแทนได้ไหม
อยู่บ้านนะช่วยตัวเองไม่ได้เลย
มาบวชมามาถือศีล
บวชแทนแม่อะ
แล้วใครจะมา
เอาเป็นว่า
มาทำงานกันหมดน่ะ
ณเวลาเนี้ย ดวงวิญญาณเด็กสามดวงเนี่ยทำให้ยายปั่นป่วนใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีส่วนเลื่อยนั่นแหละนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครานั่นแหละนะเช่นนี้แหละเอ๋ย
อ่าที่ยายเจ็บ เจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดนู่นปวดนี่แขนชาแขนอะไรเนี่ย วิญญาณเด็กเนี่ย อยู่ในตัวยาย ไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ายายจะดีขึ้น ยายก็ต้องให้เขาไปเกิด เออทีนี้ไปเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีบุญ มีบุญก็จะต้องมีคนมาถือศีล มีคนมาบำเพ็ญให้เขา แล้วได้บุญแล้วเขาถึงจะไปเกิด ยายก็จะได้สบายตัวไม่มีอะไรมาถ่วงคอถ่วงมือถ่วงแขนถ่วงขา
มันมาไม่ได้เลยช่วยตัวเองไม่ได้
อ๋อคุณยายเขาช่วยตัวเองไม่ได้ครับ
อ่า คุณยายเขาไม่อยู่ในฐานะ ที่จะช่วยตัวเองได้แล้ว
แต่ถือกรรมที่บ้านนั่น
อายุ 88 แล้วมีทางออกอย่างอื่นไหม
แต่ถือศีลมัน
ถือศีลที่บ้านได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้ว
ไม่มีหรอกท่านเอ๋ยทำไม่ได้เด็กก็ไปไม่ได้เลย ก็อยู่ด้วยกันเลยนั่นแหละนะ ชาติหน้าก็เจอกันอีกค่ะเข็นฆ่ากันอีกนะก็แค่นั้นเอ๋ย
คือ ถ้ายายทำอะไรไม่ได้ก็ต้องลูกกับหลานแล้วแหละ
เขาอยู่ว่าใกล้ๆนั่น
เพราะว่า
ก็ออกมานี่
ไม่งั้นมันวิญญาณก็จะติดยายไป ไปด้วยกันน่ะ แล้วไปชาติหน้าก็ไปเจอกันใหม่อีก สลับกันไปสลับกันมา อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นสำหรับอาการของยายที่เธอคิดว่าเขามีปัญหาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นก็เกิดจากดวงวิญญาณเด็กสองที่ตายในท้องและอีกอันหนึ่งก็ออกมานอกท้องคราวนี้ก็สามคนนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่
สามคนใช่ไหมท่านสี่สิบห้าวันนั่นแหละหนอ
ชุดแรกสี่สิบห้าวัน เธอมีพี่น้องหรือเปล่าล่ะ
ถามเขามีคนเอาใช่
ฮะ
ไม่ได้เลย
ก็พี่น้องมาสามคนมาคนละสิบห้าวันมันก็จบแล้วนี่
มันอยู่คนละทิศคนละทางอยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละทาง
ไม่รู้ล่ะ เอาข้อมูลนี้ไปไปประชุมกัน ว่าจะช่วยแม่ก็อย่างนี้แหละ
แล้วคือถามอีกข้อมันต้องนอน
นี่เฉพาะของดวงวิญญาณนะ
ถามไปเลย
ที่เป็นเชื้อสายของพวกเธอ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะมีมีเรื่องจะถามคือแม่หนูอ่ะหนูไม่รู้ว่าในอดีตชาติแม่ทำอะไรไว้มั่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทีละเรื่อง อันนี้ที่เจ็บป่วยมันเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
อันที่สองคุณยายเนี่ยรับขันมามากมายเหลือเกิน ขันเกี่ยวข้องด้วยไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีผีมาอยู่เลยนั่นแหละนะ มากมายล้นนั่นแหละค่ะ มีปีกหนากระหังก็มีเอ๋ย ผีปอบผีฟ้าผีลิเก ผีมังคะเลเทลงมา
อ้าวยายเขาไปรับประเภท
อ่า
ประเภทนี้เลยใช่ไหม
คือหนูก็ไม่รู้อ่ะแม่ว่าไปทำรับอะไรมามั่งอ่ะ มันเยอะแยะ
มีทั้งหมดกี่ตัวท่านเทวดา
สี่สิบแปดสี่สิบแปดเลยละท่านสี่สิบแปดรวมกันนั่นแหละนะ เอายังไงกันดีราคา นี่แหละนะฮ่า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 
ผีลำทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ทั้งลงละครเลย
ใช่เขาก็มีมาอยู่บ้านเขาก็เคยนอนลำอ่ะ
เหรอ
เคยเห็นอ่ะ
นี่ไม่เป็น นี่เป็นแรมนี่มันเป็นเป็นแรม
ไอ้ขันน่ะยายไปเอามาไง
มาไปรับขั้นบ้านแม่ยัยแม่แม่คุณไอ้บ้านแม่ยัยถึง
ผีละครผีลำผีหมดเลย
มันมาไงมา มาโถมไง เนี่ยดู
ผีขันพวกพวกนักรำอ่ะ
สี่สิบแปดตัว
อ่าที่เอาออกแค่สิบสองเอง
สี่สิบแปดตัวเมาส์รวมเลยสี่สิบแปดตัวต้องทำกี่วันกี่เดือน
ทำจนตายแหละท่านเอ๋ยทำจนตายนั่นเลยนั่นแหละนะป่านนี้ไม้จะหักแล้วล่ะคราจะมีอะไรหนามาเลือกเอ๋ย
แล้วก็จะ มันเป็น มัน
ทำมาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้สุขภาพไม่ปกติแล้ว
ก็รอให้แก่ทำไมเล่า ใครทำให้เจ้าแก่ก่อนละนะ ทำไมเมื่อก่อนไม่มีมา ทำไมหนาปล่อยให้แก่กันเล่าเอ๋ย
นี่เป็นตลอนอยู่วัดอยู่หลายที่นะ
ก็มันไม่ใช่คือไม่ใช่ ทำยังไงกรรมใครกรรมมันหนา ใครเล่าใครช่วยกันได้ล่ะคราครั้งนี้หนามาเจอก็แล้วไง ถ้าเจอแล้วยังบิดเบือนก็แล้วแต่ มาถามแท้ว่าอะไรนั่นล่ะนะ ก็บอกไปแล้วแหละค่ะทำไม่ทำสุดแล้วแต่หนาท่านเอ๋ย
ยายก็ต้องไปถือศีลแปดตลอดทั้งชีวิตอะไปอยู่กับ
ถือศีลแปดตลอดชีวิต
ก็ ได้ได้
ถือศีลแปดตลอดชีวิตได้
ก็มันถือมัน
ได้หรือ
มันถือศีลมาตั้งนานอยู่แล้ว
มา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 อย่างมาอย่างบางอย่างมาทำไม่ได้มาอย่าพูดพูดก่อน
ก็ มันก็ไม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วในอายุสี่แปด
ก็ถึงไงบอกไงท่านเอ๋ยทำจนตายเลยนั่นแหละนะ ถึงไม่ตายก็ทำไปเถิดครา นั่นแหละนะช่วยให้ดีนั่นแหละทำได้ไม่ได้ข้าไม่รู้ อาจจะ
อาเป็นว่ายายอายุแปดสิบแปดแล้วทำไปเหอะอย่าไปคิดอะไรมากเลย ถือศีลแปดอยู่แล้วเคยถืออยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ตอนนี้มาอยู่นี่ตอนตอนออกมาจาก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 กรมหามงคลจากโรงเรียนนะก็ถือศีลห้าแล้ว
เออ
แต่ว่าศีลศีลแปดนี่คืออังกินธาตุขันกินอะไรไม่ได้ก็ต้องทำไม่อยากให้ไม่อยากให้ไอ้ศีลมันขาดศีลไม่ดี
เอางี้ กลับไปถือศีลแปดทั้งชีวิตเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าได้
มาพูดแล้วมาต้องทำไม่ได้นะ
ยายพูดแล้วยายต้องทำได้นะ
ยาย แม่ก็เคยบวชอ่ะ แล้วเขานั่งดูมวยอ่ะ แล้วพี่สาวก็บอกว่ายายมันศีลขาดแล้วอ่ะก็เลยให้สึกก็แม่กลัวเขาจะลืมอ่ะ
ผีข้างในก็มีมวยด้วยแหละท่าน
ชอบดูมวยอ่ะ
มีผีมวยอยู่ด้วย
ใช่แล้วนั่นแหละหนาลำไง
เนี่ย
อ๋อ
เออ
ลำมวยลำมวย
อ๋อครูมวยอะไรพวกนี้ใช่ไหมผีมวย
อืม
เขาพูดหลายครั้งบางทีบอกอยากจะกินเจตลอดชีวิตแต่ว่าทำไม่ได้
มันทำไมต้องทำมันเกี่ยวกับอะไร
ก็ยายทำขายมาเยอะแยะผีก็มีเยอะแยะ
เราบอกไม่ให้พูด
มันก็ได้แค่
ทำให้ดู
แค่เตือนสติยายว่าเนี่ย ยายถือศีลแปดนะ
แล้วหนูเตือนไม่หนู
เอาทีวีทิ้งไปเลย
หนูเตือนไม่ได้พอเตือนแล้วแม่หาหนูว่าเป็นเป็น
เอาไม่งั้นยายเขาก็สี่สิบแปดตัวนี่ก็ไปถล่มยายอีกนะ ยายเอาไงอ่ะ
งั้นเราลองพูดนะยายก็บอกว่าจะ
สี่สิบแปดตัว
อยู่ใช่ไหม
อยู่ในตัวยายนั่นแหละ
แต่ที่ที่ว่าเป็นแขกเป็นอะไรเนี่ยมีไหมที่ว่าบอกว่ามามาให้เห็นเป็นตัวน่ะ
เป็นไม้เป็นอะไรตุ๊กตา
ไม้เห็นเป็นตัวผีไม้เห็นเป็นตัวเหรอคะแม่
ไม่มันเป็นดวงวิญญาณน่ะ
เพราะ เพราะเวลาเวลานั้นนะมันยืนอยู่นะเป็นแขก เพราะว่ามันติดมาจากนู้นไง
มีผีแขกด้วยไหม
ท่านเอ๋ยสี่สิบแปดท่านคงไม่แปลกใช่ไหมหนา คงมีหมดนั่นแหละค่ะ จะให้สาธยายอะไรอีกเอ่ย
มีทุกชาติเขมรอินโดนีเซีย พม่า ลาว มอญมีหมด อะ ง่ายๆ
ถามไหมคะแล้วเป็นเป็นเป็นบุคคลมีไหมคะ
เป็นอะไรนะ
เป็นบุคคลน่ะ เป็นคนที่แม่ที่ว่าแม่แม่เคยแบบ
เป็นผีคน
เป็นคน
อ่า
เป็นผีที่เป็นไม่
ที่แกบ่นนะแกปวดหัวเหมือนมีใคร
ก็ผีพวกนั้นมันตีกลองอยู่ในหัวยายไง มันเป็นผีลำผี
ผีสี่สิบแปดตัวเนี่ยแหละค่ะมันป่วนมันกวนอยู่ใน
ผีดนตรีใช่ไหม
ท่านเอ๋ยมีตั้งมากมาย
ตัว
ในผีเด็กอีกแล้วท่านเอ๋ยรวมกันนำกันนั่นเลยพายายเลยทำบ้าบ้าบอบอก็เด็กหนอผีนั่นแหละท่านเอ๋ยแข่งกันแย่งชิงกันนั่นแหละหนอ จะเอาอะไรกันเล่าพอ มนุษย์หนอแค่ดวงเดียวก็จะตาย นี่ 48 บวกเด็กเข้าไปอีก 50 กว่าแล้วหนาท่านเอ๋ยจะให้ข้าจะขยายอะไรเอ่ยนี่น่ะเลยพูดมากไปแล้วล่ะสิ
อ่าสี่สิบแปดเกิดจากผีนอกสายเลือด อีกสามอยู่ในสายเลือดรวมแล้วห้าสิบเอ็ดงวดนี้ออกห้าสิบเอ็ดตามนี้เลย ยาย
อ่าหมอฟังมาค่ะ
ไม่ต้องสงสัยแล้ว ผีมันวนเวียนอยู่ในนี้หมด มันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางมันเล่นกันไปยังไงยังไงยายจะเป็นนู่นเป็นนี่ เดี๋ยวอารมณ์ออกขึ้นอารมณ์ลง เจ็บแขนเจ็บขาขาชามือชา ปวดหลังปวดตัวตาเมื่อย ครบหมด
ใช่เป็นอย่างที่หลวงพ่อพูดทุกอย่าง
แล้วก็ตัดสินใจตัวเองแล้วกันนะ
ยายก็ต้องเป็นนักบวชถือศีลแปดเลย
น่าที่เรื่องไงมาตรงมาตรง
ไม่อยากรบกวนลูกเลย ขอให้ว่าไอ้ไอ้ไอ้นั้นออกจากร่างให้หมดแล้วมา
มันออกได้ก็ต่อเมื่อยายถือศีลให้มัน ยายไม่ไล่มันออกก่อน มันก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหน มันไม่มีเงินกิน ยายต้องให้เงินมันไปก่อน มันถึงจะออกไปได้ เข้าใจยัง
ท่านพูดให้ถูกหน่อยสิ
อะไม่เป็นไร
เดี๋ยวยายคิดเอาเงินแจกผีหนา ท่านพูดให้ถูกหน่อยคราไม่เคลียร์เลยหนาท่านเจ้าเอ๋ย
บุญบุญเงินนี่หมายถึงบุญไอเนี้ยไอที่ผีเนี่ย เราก็สมมติว่ามันเป็นคน ให้มันออกจากบ้าน มันก็ไม่รู้จะเอาอะไรกิน ก็ต้องให้เงินมันไป มันถึงจะเอาเงินไปสร้างบ้านใหม่ ไปซื้อข้าวกิน ไอ้ผีมันก็ต้องการเอาบุญ และมันได้บุญแล้วมันก็จะออกไป เออ ไม่งั้นยายก็หาไม่จบ หาไม่เจอ หาไม่ไม่เรื่องนี้ไม่จบห้าสิบเอ็ดตัวพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วที่แกสวดมนต์ทุกวันทุกวันเขาไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็ได้ไงดีขึ้นเรื่องยังไงยังพูดรู้เรื่องปกติก็ต้องบ้องไปกว้างกว่านี้แล้วไง ใช่ป่ะ นี่ยัง
โรคภัยไข้เจ็บไม่มีลูก ไม่มีอะไรทุกอย่างแต่มันมา
นี่ยัง นี่ยังกินข้าวได้ยัง
มาเจ็บ ไอ้ไอ้ที่ฝ่าเท้านี่เดินไม่ได้
ยังทะเลาะเบาะแว้งกับลูกได้ ก็ยังถือว่าโอเคแล้ว ไม่งั้นก็นอนติดเตียงอยู่ไม่ตายด้วย แล้วจะลำบากกว่านี้อีก เพราะฉะนั้น ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดดวงเนี่ย
ยามันไม่เป็นโรคอะไร
ลูกหลานแทนกันได้บ้างไหม
ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ยยากนะเลย กรรมใครเลยกรรมใครกรรมนั่นหนอ กรรมเขาทำก่อไว้แหละพอ ชาตินั้นหนอเป็นหมอผีหนีไงเล่าชาตินี้จึงมีผีมาเยอะเอ่ยผีพวกนี้ก็คือของเก่าเขานั่นแหละ
อ๋อยาย คือยายอะเป็นหมอผีเออหมอตำแยหมอประเภท เรียกวิชาอาคม เรียกผีเลี้ยงผี เพราะนั้นบริวารยายมันก็กลับมาอยู่กับยายในชาตินี้ เออ เพราะนั้นเจอแล้วต้นเหตุ ไม่ต้องไป <laughs> เพราะเราต้องสืบไง มันมาได้ยังไง คนหงคนบางคนเนี่ยตัวสองตัวก็จะตายอยู่แล้ว ยายมีสี่ห้าโหลมันระดับปรมาจารย์แล้ว อืม
ถ้าชาตินี้ไม่หมดท่านเอ๋ย ชาติหน้าเลยก็เจออีกนั่นหนา คงเจอปัญหาอีกนี้แหละค่ะ ไปจนกว่าจะหมดกรรมนั่นแล แล้วเมื่อไหร่กรรมถึงจะหมดเล่า หาตัวเจ้าหาทางแก้ไม่ออกเอ่ย ก็ชดใช้เฉลยอย่างนี้แล ผีก็แก้ตามไปทุกชาตินั่นแล
นี่คืออุทาหรณ์สำหรับคนชอบเล่นวิชาอาคมเลี้ยงผี เล่นผีคุณไสยชาตินี้ผ่านไปชาติหน้าไอ้ที่เราเลี้ยงมันมันกลับมาเล่นงานเรา เออ เพราะเราใช้งานมัน พอมันหมดชาตินั้น มันก็กลับมาใช้งานเราเลยทีนี้ มันไม่ไปไหนมันก็เกาะอยู่ในไส้ในพุงในหัวในตัวนั่นแหละเพราะมีวิชาอาคมไงอ้าวอยากจะมีจิตใจร่มเย็น ถือศีลแปดไปตลอดชีวิตเลย ไม่คิดอะไรมาก ไม่ต้องไปกุ้มใจ ไม่ต้องหนักใจ ชาติที่แล้วทำไว้ <laughs> เข้าใจไหมคุณยาย ชาตินี้ก็ดีแล้วทำบุญไปเยอะแล้ว ไปอินเดียมา อยู่วัดอยู่วามา
บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปกรรมส่วนกรรม ท่านอย่าค้ำเอามาปนกันนั่นหนาถ้าไม่มีบุญคราคงไม่เจอเราหนอกหนาใช่ไหมเอ่ย
ไม่พูดให้ฟัง อ่า
คงไม่มีทางออกใช่ไหมท่าน มีทางบอกทางแก้ไขใช่ไหมหนอ รู้แล้วจะทำหรือไม่พอ สุดแล้วแต่หนอมนุษย์จะคิดเอา
พูดให้รู้ว่ายังมีโอกาสยังมีโชคที่ยังได้ทำบุญ แต่ว่าบาปก็ส่วนบาปใช้กันไปเดี๋ยวก็หมด อย่าไปหนักใจ คนเรามันก็อยู่ไม่เกินร้อยปีหรอกมันก็ตายหมดแล้วล่ะ เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยไปถือศีลแปดหมดเลย ขอขมาเขาตั้งจิตอธิษฐานว่าชาติหน้าฉันใดข้าจะข้าพเจ้าจะไม่เรียนคุณไสยเวทมนต์คาถา เลี้ยงผีเลี้ยงเรียกอะไรวะ เลี้ยงไอ้พวกปีศาจมารนี่
ว่าชาติที่แล้ว
ชาติที่แล้วเขาพูดว่ามันเป็นกรรมของชาติที่แล้วยายเป็นหมอผีเอาง่าย
ชาติที่แล้ว
อ่า
ๆ แล้วมันก็ผีที่ยายเลี้ยงมันก็ตามมา
ตามนี้ข้อมูลตามนี้ ไอ้สี่สิบห้าวันเนี่ย ลูกตัวเองนะให้มันไปเกิดก่อน ไอ้พี่น้องก็ไปเคลียร์ให้แล้วเขาแล้วกัน ไปปรึกษากัน
นี่อะไรอะ
ลูกตัวเองอะ
ลูกยายต้องมาถือศีลน่ะ
โอ้ยรอนานแล้วนะหลวงตาจะได้บุญสักทีไหมเนี่ย
รอน
จะจบแล้ว ตกลงเข้าใจยัง
อ่า
รับปากเขาบอกคนนี้
เดี๋ยวก่อนต้องไปปรึกษาพี่น้องก่อนเพราะมัน
แต่ยืนยันว่าว่าจะต้องมาหาคนมาทำให้เขา
เพราะว่ามันต้องรับปากเรื่องบวช
โอ้ย ชีวิตอยู่ในเส้นได้อีกแล้วอะ
ไม่ไปเกิดตระกูลอื่นไม่เกิดตระกูลนี้
ยาย
ก็อยากไปเหมือนกันแหละแต่ทำไมมันต้องมาวกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
ลูกที่ยายแท้งไง
ตั้งหลายสิบปีแล้วนะหลวงตา
ลูกยายที่แท้งน่ะ
ไปไหนไม่ได้สักทีเนี่ย
นี่เขาเรียกว่า
ทำไม
ต้องมาบวชให้เขาสี่สิบห้าวันสามคน
ต้องมาเจอแต่ผีผีผีเห็นแต่ผีเนี่ย
มาบวชที่เนี่ย
ผีกีฟันสองซี่ก็มีผีตาถลนก็มีผีมีปีกก็มี
ญาติก็ไม่
ผีกระหังผีตัวดำๆก็มีผีผม
เออ
นี่กุมารนะ
เลื้อยยาวก็มีผีไม่มีกระดูกก็มีอะ
นี่ ลูก ลูกยาย
เออ
อดีตชาติไปอยู่ในสำนักเขาทำไม
อยู่
อยู่ เลยมาร่วมกรรมกับเขา
ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้
นี่แหละไปอยู่ในสำนักเขาไงอาจารย์เดงอะ
ก็ถึงว่าไงถ้าไปได้ก็อยากไปแล้วอะหลวงตามันไปไม่ได้อะ
อาจารย์กูอาจารย์กูเก่งว่าอาจารย์กูเลี้ยงผีแล้วไปอยู่กับเขา
ใช่
แล้วเสร็จเลยเดี๋ยวตอนนี้
ได้เลยสิไปได้ไหมอะหลวงตา
มาโทษใคร อ้าวเธอต้องมาจัดการให้ลูกในไส้เขานั่นแหละสี่สิบห้าวันก่อนเลย
ไม่รู้ว่าหนูบอกชื่อก่อนแล้วกัน
อ่าบอกเขาก่อน
เอาชื่อมาก่อน
แล้วไปลุ้นต่อ
อืมผู้หญิงอะชื่อจิรา
อ้าว
จิรา
จิราทิวา
ค่ะ จิ
ยุทธนา
ราธิวายุทธนา
ทิวาธ
ไม่รู้
ค่ะ
นา
ว่าได้ไม่ได้บอกไปก่อนแล้วกัน
จิราธิวายุทธนา
ทิวาธนา
ไม่ใช่ยุทธนา
ธนา
ยุทธนา
ไม่มียุทธนา
ธนาธนา
ธนา
ธนา
ธ
เฉยๆ
เฉยๆอะ
นา
โอเค
ลำบากมาอยู่มันไกลบ้านลำบาก
แต่ชื่อก็จะผิดแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ยังไม่ได้ยังมาเขียนชื่อผิดดีค่ะ
แสดงว่าต้องไปบวชสี่สิบห้า
บอกตั้งหลายรอบ
นี่ไง
กวดน้ำผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเลยทีเนี้ย
น่าจะเก่ง ว่า
เนี่ย
มาอยู่ลำบาก
กรรมทำไว้ก็เลย
ยายเก่ง
ทิวา
เฉียดฉิวอยู่ตลอดเวลา
ตัดสินใจเอง
ธนา
เขาให้พวกหนูไปเป็นลูกกอกไปเป็นกุมารไง
รับปากหลวงพ่อแล้วไม่ได้ต้องหาต้องหาคนมาบวช
เหรอ
ไปสอดส่องบ้านนู้นสอดส่องบ้าน
มาจะช่วยตัวเองได้
อ๋อ
นี้ลงผีลง
ฟังก่อนสิ
ธนา
เจ้า
อ๋อเป็นผีสายสืบ
ฟัง
และธนา
ใช่ ส่ง
อ๋อ
ฟัง
ผีไปอะหลวงตา
ฟังพูด
แล้วก็
เข้าใจละ
ก่อน
กีฬาทิวาธนา
อ้าวกินข้าวก่อนเลยบอกไปก่อนแล้วก็ไม่มาจัดการเอง
กินก็ได้หมดอะหลวงตาอะไรก็ได้แต่ง่ายๆอะนะไม่ยากหรอก
บอกไปเลย
จ้ะ
อืม
บอกไปเลย
ขนมขนม
กินข้าวไก่ทอดหมูทอดได้หมดข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่
อะไก่ทอดจ้ะ
อ๋อนั่นเด็กๆชอบกินข้าวเหนียว
ย่าง จะจ้างอะไรก็ได้หมดหลวงตา
แต่ยายชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ขนมนมเนยน้ำ
เย็น กินข้าวเหนียว
ขนมก็
ใช่
หมูปิ้ง
กินอะขนมอะ
กินทั้งกลางคืนนะนอนกินอะ
กินขนมทุกคืน
กินข้าวหลามกินขนมกรอบๆกินข้าวต้มมัดก็ได้หลวงตา
จ้ะข้าวหลามข้าวต้มมัด
อ้าวน้ำ
เนี่ยของที่แก
จะได้
กินน้ำก็กิน
กินอยู่เนี่ย
ปกติทำไมถึงเขากินข้าวเหนียวไง
น้ำเปล่าๆหลวงตา อืม
เอาได้น้ำแล้วเสื้อผ้าสามชุด
จะพาเอาชุดผู้หญิงหนึ่งชุดผู้ชายสอง
อ่าจบปล่อยสัตว์
ไปครับ
ว่าไป
อืมปลาเต่าสามตัวกบสามตัวได้แล้วหลวงตา
เอาจบ สังฆทานหนึ่งชุด
จ้ะ
ฟังให้ดีนะสี่สิบห้าวัน
ยังไม่ได้ชุดใส่เลย
อ่าชุดอะชุดอะ
ชุดอีก
ชุดไงชุดน่ะ เอาชุดขาวก็ได้หลวงตา
อ๋อชุดขาวได้ค่ะ
แล้ว
ฟังให้ดีนะ พวกเธอต้องไปประชุมกัน
อ่า
จัดให้ญาติเธอสายเลือดเนี่ยสี่สิบห้าวัน อันนี้คือส่วนที่ลูกหลานพอช่วยได้ ส่วนเขาเนี่ย ผีสี่สิบแปดตัว ถือศีลแปดไปตลอดชีวิตเลย
เขาก็ต้องมีส่วนร่วมช่วยพวกหนูด้วยแหละหลวงตา
ใครส่วนร่วมอีกอะ
นี่ไงก็ต้องทำบุญให้พวกหนูด้วยไงเลี้ยงผีไง
อันนี้เขาก็ทำเขาแล้วงาน เดี๋ยวเขากลับไปก็รับถือศีล
ไม่ใช่ให้แต่สีสี่สิบแปดไงก็ต้องให้พวกหนูด้วยไง
เธอไปเกิดแล้วเธอจะไปยุ่งอะไรกับมันอะ
อ้าวก็ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเกิดแล้วเขาจะทำให้หรือเปล่าหลวงตา
อ่าอ่า อ่าร่วมด้วย
อ่าอ่า
เราก็ถือว่าให้ลูกเราด้วย
ได้ วาย
ใช่เฉพาะเขามันพลังไม่พอก็เอาความเป็นลูกหลานไปด้วยไงหลวงตา
เข้าใจป่ะ เนี่ยกลับไปบ้าน กลับไปบ้านก็ถือศีลแปดเลย เอาทีวีไปทิ้งเลย จบง่าย ๆ ไม่ต้องไปดูเดินอะไรมันหรอก อยู่กับห้องพระนั่นแหละ สวดไปเดี๋ยวจะได้พ้นทุกข์ ไม่ต้องหายใจหนัก <laughs> จะได้มี
ไม่ไปนั้นไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์
เป็นทุกข์อะไรก็พูดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เย็นเองอะสวดไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็เย็นเองอะเข้าใจเปล่า
ไม่ต้องพระไม่ต้องสวดหรอกวะ
จะรอดไหมเนี่ยหลวงตา
นะ
จะรอดไหมอ่ะ
สวดเป็นเวลา
ชาติหน้าจะต้องไปเจออะไรอีกไหมเนี่ย
ลุ้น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 
โอ้
ลุ้นก่อนชีวิตยังมีลุ้น
ลุ้นมาตลอดเลยอ่ะ
อะเขารู้ตัวแล้ว ผีสี่สิบแปดตัว ชาติที่แล้วเป็นหมอผี
เข้าใจไหมเนี่ยหลวงพ่อพูดว่าชาติที่แล้วอ่ะ
เขาไม่เข้าใจหลวงตาพูดให้ตายเดี๋ยวเขาก็ลืมแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าไม่พูดได้บันทึกไว้ก็จะได้ไปฟังดูทุกวันทุกวัน ตามนี้
เข้าใจไหมที่หลวงพ่อพูดได้ยินไหม
ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
เขาบอกว่ายายมีกรรมเก่าอ่ะ
เออ
ชาติที่แล้วยายเป็นหมอผียายเลี้ยงผีที่ตามยายมาก็คือเป็นกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วผีทั้งหมดอ่ะสี่สิบแปดตัวลูกยายอีกสามคนที่แท้งที่เสีย
อางี้
ไม่ได้แทง
ก็
ตายคน
ก็นั่นแหละ
ตายคนนะแท้งสองคน
อางี้ ไปใส่อาหารให้ไอ้ลูกของเราสามคนกินก่อนเสื้อผ้าไปถวายวัดก่อนใช่ไหม
อ่า อ่า
ปล่อยสัตว์อะไรยังวะ
ปล่อยปล่อยสัตว์เต่า
ปล่อยสัตว์แล้วค่ะ
อ่าปล่อยสัตว์แล้ว
สาม
อันเนี้ยไปถวายก่อนเลย แล้วพวกเธอก็ไปตัดสินกันเองว่า คนละกี่วันสิบห้าวันอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ทำให้สายเลือดสามคนไปก่อน แล้วส่วนยายเนี่ยเขาก็ถือศีลไปตลอดนั่นแหละ ตามนี้
แล้ว
ว่ามา
ค่ะ
ไม่มีไหมคะ
ยังมีจากนี้ยังมีมากอะไรเนี่ย
มีกรรมในชาตินี้ที่ทำไว้ตอนสาวๆไหมคะ
ชาตินี้ยังไม่เห็นผลน่ะ
น่าจะมีแค่นี้แหละ
อ๋อ
คือที่ท่านเทวดามาบอกก็คือรายใหญ่
รายใหญ่ใช่
ถ้าถือศีลแปดเนี่ย มันก็ถือว่าตลอดชีวิตก็เคลียร์ให้มันไปหมดแล้วแหละ ที่เห็นมีก็เปล่า
ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ยเอ่ยออกมา
อ๋อ
มีแค่นี้ก่อนแหละหนา อย่าหามามากกว่านี้เลย ถ้าขูดอีกสามชาติ ก็คือเป็นหมอผีอีกนั่นแล
ถ้าไม่จบชาตินี้ ชาติหน้าก็เป็นหมอผีถูกผีเล่นงานอีกเออ
มาเกิด
ผีมันถึงมาเล่นงานทุบหัวเราเคาะหัวเราไงเราก็ไปเคาะหัวมันมาก่อน
แล้วที่บอกหลวงพ่อบอกว่าเป็นเป็นที่ที่ว่าที่มันมาที่ว่าเจ็บเนี่ย
สี่สิบแปดตัวมันวิ่งทั้งตัวนั่นแหละ วิ่งแขนวิ่งขาวิ่งหัว วิ่งตาวิ่งหูวิ่ง ไปหมดอะทั้งท้องทั้งไส้อาท่านเทวดาเขาบอกแล้วไงว่า ชุดนี้เป็นชุดส่งผลอยู่ ถ้ายายตั้งใจปฏิบัติไปชีวิตก็จะสงบสุขเบาขึ้น ไม่ปั่นป่วน แล้วก็ได้บุญด้วย ไอ้ผีพวกเนี้ยจะได้บุญน้อยกว่าเราอีก อะสบายใจได้ยังมีลมหายใจปฏิบัติได้อยู่ ดีกว่าไป ไปเป็นผีพวกนั้นอีกยุ่งเลยเนี่ยนะตอนนี้ยังสร้างบุญสร้างกุศลได้ อ่าบุญเราก็มีอยู่อธิษฐานที่เราไปทำบุญที่อินเดีย ว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาขอให้ข้าพเจ้าสงบสุขสบายใจปฏิบัติแล้วให้ได้มีความเจริญด้วย อ่าจบคุณยายสบายใจได้ห้าสิบเอ็ดตัว <laughs> แม็กซิมัมเว้ยทำลายสถิติโลก
เดี๋ยวถือไปให้ไม่ทัน
อะ ไม่เป็นไรหรอกยังยังพูดยังรู้เรื่องยังเดินได้ก็อย่าไปเครียด อยู่ไปอย่างนี้แหละ ตามนี้นะ
พี่ช่วยคุณยายหน่อยพี่
คิดอย่างเดียวลูก
ขา
คิดบอกว่าให้ได้ออกหมดยายขอละสังขาร
อ่าจ้ะไปถือศีลแปดยายเดี๋ยวก็ไปเออไปถือศีลแปด
เอาไว้เนี่ย ถือก่อนว่า
อ้าวรายต่อไป
คิวที่สองค่ะ